ถึง
มีประเด็นต่อเนื่องครับคุณบอมครับ
ครับ ครับ
กรณีของคุณเชอรีนนัจจรีนี่นะฮะ หรเวชกุลนะครับซึ่งเธอเป็นน้องสาวคุณนิชคุณ
ครับ
วันนี้ได้ไปแจ้งความที่สน.ทองหล่อนะ
อืม
บอกว่าไปพร้อมทนายความด้วยนะ
ครับ
บอกว่าเธอถูกอดีตสามีเนี่ยทำร้ายร่างกาย
อืม
แบบตบแบบไม่ยั้งเลย
ครับ
ล่าสุดเนี่ยเธอเดินตบตบสิบครั้งด้วยกัน
โอ้โหเขาเคยได้ยินว่าวอลเลย์บอลชายสโลแกนก็คือตบช่วยชาติอันนี้ตบช่วยด้วย
อ่า โอ้โห
รอการช่วยเหลือ
เอออันนี้มันตบคนละอย่างกัน
<laughs> ครับ
อันนี้ทำร้ายร่างกาย
ครับ
นี่นะฮะเช้าวันนี้ครับที่สน.ทองหล่อนะครับนางสาวณัจจรีหรเวชกุลหรือว่าคุณเชอรีนศิลปินและก็นักแสดงชื่อดังนะครับเธอเป็นน้องสาวของศิลปินชื่อดังคุณนิชคุณนะครับหรือนิชคุณ ทู พี เอ็ม พร้อมทนายแก้วมนชัยก็เดินทางมาที่สน.ทองหล่อก็มาแจ้งความเอาผิดกับอดีตสามีหลังถูกทำร้ายร่างกายและก็ข่มขู่คุกคามตามรังควานมาโดยตลอดเลยนะครับ
ครับ
คุณเชอรีนเนี่ยเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวนะครับพร้อมเรียกว่าร้องไห้ไปด้วย
อืม
นะฮะว่าเธอเนี่ยถูกทำร้ายร่างกายครั้งแรกหลังจากที่คลอดลูกคนแรกออกมา
ครับ
โดยฝ่ายชายเนี่ยมักจะดื่มสุราทุกครั้ง
โอ้
แล้วก็มีอาการมึนเมาก็จะเกิดอารมณ์ร้อนเข้ามาทำร้ายร่างกายเธอทั้งตบทั้งตีทั้งฉุดกระชากรวมทั้งสิ้นเนี่ยสี่ครั้งด้วยกัน
ครับ
ครั้งแรกเนี่ยเมื่อเดือนพฤษภาคมปีหกห้าครั้งที่สองเดือนกรกฎาคมปีหกห้าต่อด้วยครั้งที่สามเดือนเมษายนปีหกหกที่ผ่านมาและล่าสุดครั้งที่สี่เดือนกันยายนนี่นะครับโดยครั้งสุดท้ายเนี่ยเป็นครั้งที่หนักสุดคุณบอม
ครับ
เธอถูกตบหน้าเกือบสิบครั้งด้วยกัน
โอ้
จนทำให้เกิดบาดแผลที่ที่บริเวณริมฝีปากแล้วก็เป็นรอยฟกช้ำทั่วร่างกายเลย หลังจากอดีตสามีสั่งเมาเห็นบอกว่าก็ได้เข้ามาขอโทษขอโพยนะเธอก็ให้อภัยทุกครั้งเพราะว่าต้องการที่จะให้ครอบครัวมีความสุขก็ทนเจ็บได้ว่าอย่างนั้นแต่สุดท้ายวันนี้ทนไม่ไหวแล้ว
ครับ อืมก็เลย
นะฮะก็นี่นะว่าจ้างทนายความแล้วก็มาแจ้งความที่สน.ทองหล่อ
เลิกรากันไปจริงๆแล้วเนี่ยพยายามทนเพื่อลูกนะ
ครับ
ประมาณอย่างนี้หลังจากที่มีการเลิกรากันไปครับคุณผู้ชมคุณรุตครับอดีตสามีก็ยังคอยตามคุกคามข่มขู่อยู่เรื่อยๆนะครับและตามรังควานมาโดยตลอดนะครับอดีตสามีคนนี้เนี่ยรู้ทุกความเคลื่อนไหวของตนเองว่าจะเลิกงานกี่โมงถึงบ้านกี่โมงมีการมาป้วนเปี้ยนแล้วก็ดักรอด้วยก็เรียกว่าเป็น stalker เลยคนหนึ่งก็ว่าได้
ครับ
ทำให้เจ้าตัวนั้นรู้สึกหวาดระแวงแล้วก็กำลังกังวลวิตกว่าจะไม่ปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินของตนเองเพราะว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งครับที่อดีตสามีคนนี้เนี่ยได้ตามมายันถึงบ้านเลยครับทำให้ตนเองนั้นเกิดความหวาดกลัวจนต้องวิ่งหนีเท้าเปล่าออกมาทางหลังบ้านครับ พอถามไปว่าถ้าหากว่าอดีตสามีต้องการที่จะเจรจาไกล่เกลี่ยตนเองนั้นก็ยอมจะพูดคุยด้วยหรือเปล่า ทางนางสาวเชอรีนนี่ก็บอกนะครับบอกว่าตนขอไม่พูดอะไรเรื่องนี้อีกแล้วให้ทนายเป็นผู้จัดการเรื่องทั้งหมดแทนแต่ว่าอยากให้อดีตสามีเลิกพฤติกรรมคุกคามและเลิกยุ่งเกี่ยวกับตนเองเด็ดขาดไม่ต้องการเงินหรือสิ่งอื่นใดเลย
ครับ
ด้านทนายแก้วนะครับก็เปิดเผยว่าปัญหาดังกล่าวนี้เป็นปัญหาภายในครอบครัวครับซึ่งหลังจากที่เข้ามาเป็นทนายความให้ก็ได้มีการปรึกษาหารือภายในครอบครัวจากนั้นตนจึงได้พาลูกความมาแจ้งความเอาผิดกับอดีตสามีดังกล่าวในวันนี้โดยมีหลักฐานทั้งรูปภาพของคุณเชอรีนเนี่ยนะครับซึ่งถูกทำร้ายร่างกายแล้วก็ยังมีหลักฐานจากการแชทไลน์ในลักษณะส่งข้อความมาข่มขู่ด้วยเบื้องต้นครับก็อยากจะให้พนักงานสอบสวนได้แจ้งสองข้อกล่าวหาซึ่งก็คือความผิดพรบความรุนแรงในครอบครัวนะครับเป็นการทำร้ายร่างกายเนี่ยมันแน่นอนอยู่แล้ว
อืม ด้วยความที่เธอรักไง
ครับ
สองสาม ครั้งแรกเธอยอมไง
แหมมันความรักแลกมาซึ่งความเจ็บปวดผมก็ไม่เห็นด้วยนะเรื่องความรุนแรงแบบนี้
เออ ครับ
มันไม่จำเป็นอ่ะไม่ว่าจะเป็นฝ่ายหญิงฝ่ายชายใครกระทำต่อกันและกันเนี่ยผมว่ามันไม่เหมาะสมไม่สมควรและถ้าหากว่าเป็นการกระทำต่อหน้าลูกด้วย
อืม
ซึ่งเป็นบุคคลที่สามเป็นพยานตรงนี้เนี่ยเด็กมันจำภาพเป็นภาพจำเกิดขึ้นนะ
ครับ เคยมีไหมฝ่ายหญิงทำร้ายฝ่ายชายก็มีนะ
มันมีมันมีมันมีหมดอ่ะมันมีหมดนะครับอ่าผมก็
กลับกันนะ เออ
นำเสนอข่าวของเรามาวันนี้ก็อยากจะให้เป็นภาพอุทาหรณ์นะเตือนสติหลายๆครอบครัวว่าอย่าใช้ความรุนแรงในการตัดสินเลย
ครับ เออ เขาบอกเวลาทะเลาะกันก็ให้หนีออกไปก่อน
นะ อ่า
อย่ามาอยู่ตรงนั้น
แยกไปอยู่คนละที่พื้นที่เราอยู่คนละห้องกันก็ยังดี
แต่ไม่ใช่ไปเลยนะ
ไม่ไปจากกันสิ
<chuckles>
แยกเพื่อสงบสติอารมณ์แล้วกลับมาใช้ดุลยพินิจใช้มันสมองในการพูดคุยหาเหตุและผล
อา ใช่ ครับ
นะครับถึงปัญหาแล้วก็แก้กันให้ได้
อืม
นะครับ